สวัสดีคุณครูและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้กลุ่มสามของพวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องฝนหลวง ทุกคนรู้จักฝนหลวงกันไหมคะ ฝนหลวงคือโครงการที่เกิดขึ้นจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มีจุดประสงค์เพื่อสร้างฝนเทียมสำหรับบรรเทาความแห้งแล้งให้แก่เกษตรกรค่ะ เราไปดูวิธีการทำฝนหลวงกันดีกว่า การทำฝนหลวงนะคะมีทั้งหมด สาม ขั้น ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นก่อกวน ขั้นที่ สอง ขั้นเลี้ยงให้อ้วน และขั้นที่ สาม ขั้นโจมตีค่ะ
ขั้นก่อกวน เป็นการเร่งหรือเสริมการรวมตัวของเมฆ ทำได้เมื่อมีความชื้นสัมพัทธ์มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้เครื่องบินโปรยผงโซเดียมคลอไรด์ที่ระดับ เจ็ดพัน ฟุต โซเดียมคลอไรด์เป็นสารที่มีคุณสมบัติดูดความชื้น ซึ่งเป็นเกณฑ์เหนี่ยวนำให้ความชื้นหรือไอน้ำรอบๆ มารวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ เมฆที่ได้มีอุณหภูมิมากกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียส เรียกว่าเมฆอุ่น ขั้นเลี้ยงให้อ้วน เป็นการเร่งหรือเสริมให้เมฆมีขนาดใหญ่และหนาแน่นขึ้น โดยเมื่อเมฆก่อตัวจนมียอดสูงถึง หนึ่งหมื่น ฟุต เครื่องบินจะเข้าไปในเมฆที่ระดับสูงกว่าฐานเมฆ เพื่อโปรยผงโซเดียมคลอไรด์ ซึ่งเมื่อละลายน้ำแล้วจะคลายความร้อน ส่งผลให้อุณหภูมิในก้อนเมฆสูงขึ้น ละอองน้ำจะเกิดการระเหยทำให้ไอน้ำลอยสูงขึ้น เมื่อไอน้ำลอยตัวขึ้นกระทบกับอากาศเย็นที่ระดับสูง จะเกิดการควบแน่นกลับเป็นละอองน้ำ กระบวนการระเหยและควบแน่นนี้เกิดเป็นกระบวนการลูกโซ่ ทำให้ก้อนเมฆขยายตัวใหญ่ขึ้น จนยอดเมฆสูงถึงระดับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ฟุตขึ้นไป เมฆบริเวณนี้มีอุณหภูมิต่ำกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียส เรียกว่าเมฆเย็น
ขั้นโจมตีนะครับ ก็คือเร่งให้เมฆรวมตัวกันอย่างหนาแน่น แล้วเกิดเป็นฝนตกนะครับ แบ่งเป็นสามวิธี โดยเริ่มต้นที่โจมตีแบบเมฆอุ่นแบบแซนด์วิชนะครับ โดยใช้เครื่องบินสองลำ ลำแรกอยู่บนเมฆอุ่น เพื่อเหนี่ยวนำไอน้ำรอบๆก้อนเมฆให้มารวมตัวกันโรยผง เอ็น เอ ซี แอล ที่ระดับ หนึ่งหมื่น ฟีต ลำที่สองอยู่ฐานเมฆเพื่อลดอุณหภูมิของฐานเมฆ ปล่อยยูเรียที่ระดับ เจ็ดพัน ฟีต ทั้งสองลำทำมุมเยื้องกัน สี่สิบห้า องศา โดยยูเรียละลายในน้ำจะเกิดความร้อน ทำให้ละอองน้ำในก้อนเมฆมารวมตัวกัน โดยทำให้ฐานเมฆนั้นต่ำลงและทำให้เกิดฝนครับ เสริมการโจมตี หากโจมตีแล้วเมฆไม่เคลื่อนลงต่ำลงหรือฝนไม่ตกนะครับ จะเสริมการโจมตีได้โดยนำเครื่องบินหนึ่งลำโรยน้ำแข็งแห้งที่ระดับต่ำกว่าฐานเมฆ หนึ่งพัน ฟีต น้ำแข็งแห้งที่มีอุณหภูมิ ลบเจ็ดสิบแปด องศา จะชักนำให้ก้อนเมฆเคลื่อนต่ำลงและทำให้เกิดฝนตกครับ
การโจมตีเมฆเย็น เป็นกรณีที่เกิดเมฆเย็นแล้วมีกระแสมวลอากาศไหลขึ้นมากกว่า หนึ่งพัน ฟุตต่อหนึ่งนาที มีปริมาณน้ำเย็นจัดทำให้เกิดฝนในปริมาณมากได้ วิธีทำคือ นำเครื่องบินบินไปที่ระดับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ฟุต หรือเหนือเมฆเย็น แล้วยิงพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์ ทำให้ไอน้ำเย็นยิ่งยวดเกาะ และเกิดผลึกน้ำแข็งขนาดใหญ่ หล่นลงมารวมตัวกับไอน้ำและละอองน้ำในเมฆอุ่น ทำให้เกิดฝนครับ การโจมตีแบบซูเปอร์แซนด์วิช กรณีที่พัฒนาถึงระดับเมฆเย็น และต้องการให้ฝนตกหนักและต่อเนื่อง โดยที่โจมตีเมฆอุ่นและเมฆเย็นไปพร้อมๆกัน ลำแรกอยู่ยอดเมฆอุ่น โรยผงโซเดียมคลอไรด์เพื่อเหนี่ยวนำไอน้ำรอบๆก้อนเมฆให้มารวมตัวกัน ลำที่สองอยู่ฐานเมฆอุ่น ปล่อยยูเรียเพื่อลดอุณหภูมิของฐานเมฆ และเครื่องบินลำที่สามจะอยู่เหนือเมฆเย็น ยิงพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์ ทำให้เกิดผลึกน้ำแข็งขนาดใหญ่ หล่นลงมารวมตัวกับไอน้ำและละอองน้ำในเมฆอุ่น ทำให้เกิดฝนครับ